ครับสวัสดีอีกแล้วนะครับ กับช่องก็เก่งเกิดมาซ่อมนะฮะสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม สวัสดีคนรักรถทุกคนนะฮะ ก็ค่ำคืนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่ม ครึ่ง <laughs> รถเก็บรถมาแล้วนะครับ เหลือ นู่น นี่ เมล่า ครับ กับงาน Toyota Mighty X ฟังไม่ผิดนะครับ Toyota Mighty X <laughs> นี่ แมวแมว This is เฟืองท้าย <laughs> เฟืองท้าย กับ เพลาข้างนะครับ หุ่น เป็นชิ้นเป็นอันกองอเยาะไอแยะ ที่ช้าก็คือนั่งเขี่ยขี้ดินนะครับ แคะแซะแงะขี้ดินออกครับโอ้โห หน้าเป็นเฟืองท้ายมันรั่วนะครับเพราะว่า รถคันนี้ ประเก็นมันหมดสภาพนะครับประเก็น เฟืองท้ายนะครับตัวนี้ก็เป็น 10C1 เฟืองท้าย 10C1 นะครับ รื้อตั้งแต่เย็นแล้ว เราก็จะเปลี่ยน ระบบ safety brake นะครับหรือ LSPV ตัวปรับแรงดันเบรกนะฮะ อันนี้คือสภาพเฟืองท้าย อันนี้ล้างแล้วนะครับเพราะว่า ตามสภาพแล้วครับ นี่ของเดิมมันจะออกนี่เลยนะด้านข้างนี่เลย ซึมออกนะครับ ตัวนี้ก็น้ำเข้านะครับนี่ ด้านข้างแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เปลี่ยนลูกปืนล้อนะครับ นี่ครับ น้ำสนิม เริ่มเข้าแล้วนะ เข้าจาก โอลิงนะฮะโอลิงปลายเพลานะครับนี่ ครับ โอลิงแบนราบหมดแล้ว ถ้าไม่เปลี่ยนถ้าใครไม่เปลี่ยนก็ทากาวนะครับทากาวรอบเลยโปะเข้าไป นะฮะ ดูไม่สวยแต่ไม่มีน้ำเข้าแน่นอนนะครับ ตัวเฟืองท้ายก็ล้างแล้วนะครับ ล้างเช็ดถูภายในนะครับแล้วก็ ทำความสะอาด หน้าแป้นนะครับ แต่ยังไม่ได้ขัดนะเดี๋ยวต้องขัดก่อน เอากระดาษทรายลูบๆหน่อยแต่ฉีดแห้งแล้วนะครับฉีดใช้น้ำยาฉีดไล่ คราบไขมันออกหมดแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขัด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 แล้วก็ซีลประกบ เปลี่ยนลูกปืนสองข้างเลยนะครับ เปลี่ยนลูกปืนล้อสองข้างเลยอันนี้งัดซีลแล้ว ก็เหลือแต่ยางตัวนี้ครับเนี่ย มันต้องแกะออกมาเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ปั่นสนิมออก นะฮะ ทีแรก ทีแรกก็จะไม่ได้ทำหรอกครับตัวนี้นะฮะ <laughs> มันลามมาจากตรงไหนรู้ไหม นี่เลยครับ นะฮะ LSPV นะฮะถ้า ร้านอะไรเขาเรียกอะไร Safety Brake นะครับตัวปรับแรงดัน น้ำมันเบรกนะฮะ รับ มันจะทำหน้าที่ ปรับแรงดันของดัมเบรกหลังนะครับตามน้ำหนักการบรรทุกนะฮะ ถ้าแหนบมันยุบเยอะไอ้ตัวนี้เนี่ยตัวนี้นะครับ ตัวเนี้ย มันก็จะยกสูงขึ้น พอยกสูงพอแกนตัวนี้ยกสูงขึ้นมันก็จะไปดัน ลิ้นวาล์วนะครับ ให้เปิดน้ำมันเข้ามามากนะฮะน้ำมันเนี่ย ถ้าไปตัดตัวนี้ออกนะครับสมมติว่าใครไปตัดตัวนี้ออกเนาะ แล้วก็ต่อตรงนะครับ มันจะมีปัญหาคือ เบรกแล้วท้ายปัดนะ ท้ายปัดบางทีก็ถ้า ตอนตรงก็ได้นะครับ แล้วก็ไปเอาตัว วาล์วของอีซูมังกรนะ ไออีซูดีแม็กก็ได้นะครับที่มันอยู่ข้างๆมะลมเบรกอ่ะนั่นแหละ เอาตัวนั้นอ่ะมาใส่แทน นะครับใส่ตรงนี้ก็ได้ ก็ไม่ปัดแล้วนะครับ แต่ตัวนี้มันจะปรับแรงดันได้ตาม ทุกสถานการณ์นะครับของการบรรทุกการรับน้ำหนักนะ ยิ่งเพลามันยกสูงขึ้นตัวนี้ เนี่ยเหล็กตัวนี้ก็ยิ่งไปดันตัว safety brake ให้วาล์วเนี่ยทำงานแล้วก็เบรกทำงานเต็มที่นะครับ ทุกวันนี้รถรุ่นใหม่ๆก็ยังมีอยู่นะของ Toyota ยกเว้น Isuzu จะไม่มีนะครับ Isuzu ก็จะมีเป็นวาล์วอยู่ตัวนี้นะครับหรือ อยู่ด้านบนของหม้อลมเบรกนะเป็นวาล์วแยกน้ำมันนะครับลดแรงดันของน้ำมันนะครับไม่ให้มาล้อหลัง ถ้าล้อหลังจับตายเนี่ยก็คือว่า โอกาสรถ ปัดก็มีนะครับถ้าเบรกซ้ายถ้าเบรกหลังซ้ายขวา จับไม่เสมอกันนะจับไม่เท่ากัน บางคันนะครับข้างนี้อาจจะเปียกน้ำมันข้างนี้อาจจะแห้งหรือว่าข้างนี้ พอเบรกไม่ดีข้างนี้เบรกดี มันก็จะจับว่าโอกาสท้ายปัดก็มีนะครับแต่โตโยต้านี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับตั้งแต่สมัยมากระโดดฮีโร่มาอะไรนี่ถ้าไปตอนตัวนี้ก็คือว่าเบรกปุ๊บเบรกจับปั๊บล็อกเลยนะครับ ถ้าเขาตั้งเบรกเท่ากันซ้ายขวา โอกาสปัดก็น้อยลงนะครับแต่ถ้าเบรกไม่เท่ากันห่างข้างหนึ่งชิดข้างหนึ่งก็โอกาสจะปัดมีนะครับ ตัวนี้เวลาเราโหลดรถนะ เวลาคนโหลดเตี้ยใส่กล่องนะครับใส่กล่องโหลดนะครับ ต้องมาปรับตัวนี้ด้วยนะ บางคนก็ลืมนะครับถ้าบางคนก็ไม่ปรับก็อาจจะดัดตัวนี้เอาแต่ของผมจะใช้เนี่ยผมจะถอดตัวนี้นะครับตรงเนี้ย ถอดแล้วก็เอาขาไดชาร์จนะครับ เอาขาไดชาร์จอะ ยึด แล้วก็ล็อกไว้ แล้วก็เอาตัวนี้ล็อกแทนนะครับ มันจะสไลด์ได้นะร่องขาไดชาร์จมันสไลด์ได้ เราก็เลือกเอาเลยครับ เราจะเอาสูงต่ำแค่ไหน ถ้าเรากรณีรถโหลดเตี้ยนะ ถ้าเป็นโตโยต้า ต้องปรับตัวนี้ด้วยนะครับ ต้องปรับตัวนี้ด้วย ขาตัวนี้ต้องปรับด้วยนะครับ ไม่งั้น เวลาเราลองก้อนไปเยอะๆ แล้วเราไม่ปรับตัวนี้ให้ลงมานะครับ พอมันขึ้นไปยันนะ เบรกหลังจะล็อกก่อนนะครับ แต่ไม่ปัดนะ แต่เบรกหลังจะทำงานดีกว่าเบรกหน้าด้วยซ้ำนะครับ ตัวนี้ตอนแรกจะทำแค่นี้นะครับ อาจจะทำแค่นี้แล้วก็เปลี่ยนสายเบรกมือนะ เปลี่ยนสายเบรกมือใหม่นะครับ ส่วนมากที่เปลี่ยนสายเบรกมือเนี่ย เพราะว่าอะไรไหม ตัวภาษีนะครับ ตรวจตรอนะฮะ ดึงเบรกมือไม่อยู่นะครับ ก็เลยต้องมาทำ นะครับ นี่ แล้วก็มีซีลท้ายเกียร์รั่ว เจ้าของถามว่าไงครับ ช่างเนี่ย อันนี้มันรั่วไหมครับ <laughs> อ๋อ มันไม่รั่วแล้วครับพี่ มันสาดเลยฮะ มันไหลสาดเลยครับอย่างเงี้ย มันไม่ได้รั่วนะครับ มันสาดเลยนะครับอย่างเงี้ย แล้วเปลี่ยนสองข้างนะครับ เบรกมือ ปรับตั้งเบรกใหม่ ฝักเบรกก็เปียกน้ำมันนะครับ ฝักเบรกเปียกน้ำมันก็ล้างได้ครับ ล้างได้แต่ล้างลำบาก ผมว่าจะให้เจ้าของเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ เดี๋ยววันนี้นะครับ วันนี้ตอนนี้ 3 ทุ่มกว่าเนี่ย จะใส่เฟืองท้ายก่อนนะครับ เช้ามากาวจะได้แบบว่าแห้งสนิทหลายชั่วโมงนะครับ ถ้าใส่แล้วใช้งานเลยก็อนาคตมันไม่ค่อยทนนะครับ มันจะรั่ว ก็มีใช้ของ เพอร์มาเทคนะฮะของแพงหน่อย หรือทีบอลก็ได้นะครับ ผมก็มีหลายยี่ห้อนะฮะกาว แต่เพอร์มาเทคมันจะอม อย่างพื้นผิวสกปรกเงี้ยลูบๆไปเนี่ยมันละติดเลยนะครับ ประกบไปนี่ ค้อนต้องค้อนตีอ่ะกว่าจะกระเด้งออกมาได้อ่ะมันดูดดีมากเลยนะครับ ของไอ้เพอร์มาเทคอะไรนะ สีเทานะครับ ของทีบอลก็จะเป็นเกรดดีหน่อยนะ ของแพง หรือว่าของพวกอะไรนะประเก็นเหลวอีซูก็ได้นะครับ ที่เขาขายกัน โอ้ เพลิดเพลินบันเทิงใจเหลือเกิน แถวบ้านผมนี่ รถคันไหนไม่ติดเครื่องเสียงนี่เหงา <laughs> ล้างหมดแล้วนะครับ ก็เช็ดถู ตอนแรกดำปีเลยนะครับ เพราะรถคันนี้นี่หลายปีแล้วนะครับ แกไม่เคยถอดทำเลยนะ น้ำมันเฟืองท้ายนี่โอ้โหดำเลยนะครับ แกบอกว่าตั้งแต่ซื้อรถมาคันนี้ แกซื้อมือสองมานะครับ แต่สภาพสวยดีนะ กระทรวงซีเดิมนะครับเนี่ย สวยอยู่ แต่ก็ใช้มานานนะครับ เครื่องตัวนี้จะเป็น 2L2 นะครับ ก็ ตั้งใจจะโอเวอร์ฮอนใหม่ คือฟิตใหม่นะครับ ทีแรกจะหาเครื่องเปลี่ยนนะ แต่ผมบอกว่า โอ้ยฟิตเอาก็ได้ ถ้าเราขี่แบบนี้ฟิตเอาก็ได้นะครับ เราไม่ต้องไป ไม่ต้องไปซื้อเครื่องใหม่หรอก นะฮะเอาเสื้อมันไว้แต่ก็คือต้องไปทำเสื้อทำข้อ ไปปรับใหม่นะครับ Toyota Mighty นะฮะนี่ครับ <laughs> รั่วทุกชิ้น นี่โอ้โหคออ่าง น่าจะเป็นปั๊ม power นะ เยอะครับหลายอย่าง รถอย่างนี้เนี่ยแทบจะเป็นงานปั้นเลยเนี่ยทะเบียนก็ยังเป็นทะเบียนรุ่นเก่าเลยนะ ทะเบียนสั้นนะครับทะเบียนป้ายเดิมนะ เป็นป้ายสั้นนะครับไม่ใช่ป้ายยาว เนี่ยพวกนี้ก็จะหลวมนะอันนี้ตัวแขนประคอง ตัวชุดคันชักคันส่งนะครับหรือบ้านเราเรียกกล่องยา เนี่ยมันจะมีสารพัดชื่อเลยนะครับบ้านเราเนี่ย อันนี้ก็ปีกนกปีกนกบนปีกนกล่างเนี่ยไอ้เหล็กตัวนี้ก็หนวดกุ้ง นะ ไอ้นี่ไอ้ส่วนตัวดุมตัวนี้เขาก็เรียกคอม้านะครับ <laughs> ชื่อนี้เพียบเลยสารพัดสัตว์เลย นะครับผม นี่เดี๋ยวจะมีอันไหนที่เขาเรียกอันนี้ขาไก่นะนี่อันนี้ขาไก่ ขากระปุกนี่ฮะกระปุก power เรียกขาไก่ สมัยก่อนนี่เขาจะคือชื่อนี่นะครับนี่โตโยต้านะครับโตโยต้า <laughs> ไม่ใช่โตโยต้านะครับโตโยต้า ขาไก่หนวดกุ้ง เยอะ แหนบก็ตามสภาพแล้วครับ อันนี้ ถังน้ำมันก็เดิมๆนะครับนี่ครับ นี่ฮะโอ้โหระบบน้ำมันนี่ดีมากดูดเป็นถังบี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่ฮะไปกระแทกมา <laughs> น่าจะเป็นกระแทกมาคงไม่ได้ดูดจนบี้หรอกมั้ง ฮะมันเป็นหลุมลงไปเลยเนี่ย เป็นหลุมลงไปเลยนะครับ ให้ดูยังไงนี่เห็นไหม เป็นหลุมเลยจริงๆตรงนี้ต้องนูนลงมานะครับเพื่อเวลาเราถ่ายน้ำมัน <laughs> อันนี้เวลาจะถ่ายน้ำมันนี่ถ่ายน้ำมัน ทำความสะอาดนี่น้ำมันออกสิ่งสกปรกออกไม่หมดนะครับ ซีลปลายเกียร์ โอ้โหสุดจัด นี่ครับไม่มีขึ้นสนิมครับรถคันนี้นี่ครับ ไม่มีขึ้นสนิมนะ เนี่ยถ้ามันสาดทั้งคันเลยนะถ้ามันสาดเต็มใต้ท้องนี่ครับโอกาสสนิมขึ้นนี่แทบจะไม่มีนะครับ เพราะว่าน้ำมันรั่วนะ เนี่ยท่อเสียเปียกน้ำมันนะครับเนี่ย ท่ออ่อนเปียกน้ำมันนะ นี่ครับเยิ้มหยดย้อยลามไปทั่วเลย เนี่ยมันลามนะเพราะว่าลมมันหวนไปหวนมานะครับ แค่ซีลเนี่ยแค่ซีลปลายเกียร์นะครับ ลมมันหวนไปหวนมามันก็แผ่ไปเรื่อยนะครับ เวลาเราจอดมันก็ไหลไปทางนู้นนะครับเวลาเราจอดถ้าสมมุติรถหน้ามันทิ่มใช่ไหม น้ำมันที่มันโดนฝุ่นอ่ะฝุ่นมันมาอมเสร็จมันก็พาดึงน้ำมันไปทางนู้นมั่งทางนี้มั่งกระจายไปนะครับ นะครับเต็มไปหมด ตามอายุไขฮะ ยางท่อเสียรุ่นนี้เขาจะมาเป็นแบบนี้ครับขาดแล้ว เปลี่ยนกี่อันก็ขาดแล้วครับไอ้ยางแบบเนี้ย สมัยก่อนนะครับรถ เนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้ได้ก็ดีกว่านะครับ ท่อนี้ก็จะเป็นท่อสมัย ช่างท่อเสียนี่ยังมีชีวิตอยู่นะครับตอนนี้ก็ไม่รู้ว่า ช่างนี่สวรรคตไปแล้วหรือยังนะครับไปเกิดใหม่แล้วหรือยัง เปลี่ยนใหม่ได้แล้วนะครับนี่ฮะถ้าดูรอยครับข้างในมันตันนะครับนี่เห็นไหมมันร้อนเนี่ยตรงนี้จะร้อน เนี่ยมันร้อนเนี่ย ถ้าเปลี่ยนใหม่ผมว่ามันจะวิ่งดีกว่านี้ แต่คันนี้เครื่องมันเคกแล้วปั๊มก็รั่วนะครับปั๊มดีเซลก็รั่วนะคันนี้ ถามว่าสตาร์ทติดง่ายไหมสตาร์ทติดง่ายผมสตาร์ททีไรมันติดยากทุกทีเลย เนี่ย ปั๊มดีเซลโอ้โหแล้วส่องให้ดูยังไง เนี่ยครับ โอ้โหนี่ครับปั๊มดีเซล รั่วมาแล้วอ่ะ น้ำมันหยดติ้งติ้งติ้ง เนี่ยเครื่องก็เคยทำมาหมดแล้วครับเนี่ยกาวขาว ไอ้ที่รั่วๆเนี่ยดีเซลนะครับยางแท่นเครื่องเนี่ยเปียกหมดแล้ว เอาให้เห็นกันจะๆนะครับ เพราะว่านี่คือ Toyota Mighty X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  ไปไหน X อยู่บ้าน X ตำซิ่ง ผ้าเบรกก็โอ้โหครับ ผ้าเบรกนี่สุดคุ้มของการใช้งานนะฮะ ถ้าไม่ดังซีดพี่แกก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับ ไม่ฮะโอ้โหครับ ลึกสุดใจแล้วนะครับ จะหมดอยู่แล้วนะครับผ้าเบรก อันนี้แสดงว่าจบรามมานะฮะ <laughs> รถคันนี้เริ่มแบบจะลามนะครับนี่ก็ชุดคาลิเปอร์ก็ติดด้วยนะครับ วิ่งได้ไงเนี่ยโอ้โห นี่ เนี่ย <laughs> ไม่น่าเบรกถึงหมดเร็ว โอ้ป๋าเอ๋ยป๋า เบรกจะหมดแล้วอ่ะ บางแล้วนะครับ ผมว่าพอเบรกผมทิ้งๆอยู่แถวนี้มันยังจะหนากว่านะเนี่ย โอ้โหข้างนี้ก็จะไปหมดแล้วนะครับ ถ้ากรณีแบบนี้นะ ถ้าลูกสูบไม่ติดก็ตั้งเบรกชิดเกินครับอ๋อแต่ข้างนี้หมุนง่ายครับเนี่ย หมุนง่ายครับข้างนู้นติดนะฮะอันนี้ก็จะมีผลเกี่ยวกับเรื่องการขับขี่นะครับ อาจจะดึงซ้ายดึงขวานะฮะเพราะว่า อิสระมันไม่เท่ากันนะครับการหมุน อาจจะมีการดึงซ้ายดึงขวา ลูกหมากนี่ก็เปลี่ยนมาแล้วลูกหมากล่างก็เปลี่ยนแล้ว ลูกหมากนี้ก็เปลี่ยนมาแล้วนะครับ แต่ไม่ได้เปลี่ยนกับผมนะครับ หรือว่าเปลี่ยนแต่จำไม่ได้ <laughs> นู่นยางเร่งเครื่องก็บวมหมดแล้วนะครับ เพราะว่าโดนน้ำมันดีเซลนะครับ เครื่อง 2L2 นะฮะ กับ header โอ้โห header ครับ header 42 นะครับ สูตร 421 ก็คือออกจากคอนะครับ 4 นะฮะ ลงใต้คอมา 2 นะครับ แล้วก็ออกจาก 2 มาเป็น 1 นะครับ ออกท่อเสียปุ๊บไปท่อพัก ที่เขาเรียกสูตร 421 นะครับ ถ้า 621 ก็ 6 สูบนะครับ หรือว่า 641 นะฮะ หรือว่า 622 นะครับโอ้งงครับเยอะ <laughs> หลายสูตรนะฮะท่อ header โอ้แห้งแล้ว เดี๋ยวก็ ทำการ ประกอบเข้านะครับ ก็ การประกอบก็คงไม่มีอะไรหรอกครับ นะฮะอันนี้แค่ยกเอาไว้ให้น้ำมันมันไหลออก เวลาเรายกใส่ไปน้ำมันมันจะได้ไม่ไหลลงมาเลอะกับกาวนะครับ แต่บางยี่ห้อนี่กาวนี่พอน้ำมันไหลลงมาก็ กาวก็ ยังทำหน้าที่ได้อยู่นะครับ ยังทำหน้าที่ประสานเนื้อ สองชิ้น ให้ติดกันได้นะครับวันนี้เช็ดอยู่ใช้น้ำมันผมล้างน้ำมันดีเซลนะ เอาดีเซลล้าง มันก็จะเลยเปียกๆหน่อยแต่ตรงนี้ก็เช็ดแห้งหมดแล้วนะครับ ตรงไหนนั่นเราก็เช็ดให้มันแห้งนะครับเวลาเรายกใส่น้ำมันมันจะได้ไม่ไหลลงมาเมื่อกี้ที่ผมตั้งไว้อย่างเงี้ยให้น้ำมันมันไหลลงมานะครับ เนี่ยที่ผมตั้งเอาไว้แบบนี้นะครับ ตั้งไว้เป็นชั่วโมงแล้วนะครับเพราะว่า หมดไป2กระป๋องแล้ว พอหมดไป2กระป๋องแล้ว มันจะมีอารมณ์ศิลปะในการพูดกับพี่ๆทุกท่าน <laughs> นะครับผมวันไหนผมอารมณ์ดีนะครับผมได้ที่แล้ว นะครับผมเป็นคนที่ว่าพอจิบน้ำชาเข้าไปแล้วมันจะอารมณ์ดีนะไม่ค่อยหาเรื่องใครนะครับ ใครมาหาเรื่องผมก็ยกมือไหว้ขอโทษอย่างเดียวนะครับ <laughs> ก็ ไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวทากาวใส่ ทากาวแล้วก็ยกใส่เตรียมน็อตอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตอนเช้ามันจะได้แห้งนะครับ คือพวกกาวพวกนี้เดี๋ยวมันก็แห้งนะครับแต่ถ้าเราเอาแบบใช้งานประสิทธิภาพจริงก็ ค่ำตอนเช้านะครับถึงจะดีนะฮะวันนี้ก็ยอมเสียเวลาเพื่อจะซีลกาวแล้วก็ใส่น็อตขันให้แน่นนะฮะ ตอนพรุ่งนี้เช้าก็เปลี่ยนอัด ลูกปืนล้อใหม่นะครับเปลี่ยนซีลตัวนอกตัวในนะฮะ ไหนๆก็รื้อแล้วนะครับเพราะว่าต้องสั่ง SCV วาล์วตัวใหม่ด้วยนะครับวาล์ว Safety Brake นะครับตัวนี้พรุ่งนี้ได้ของนะครับตัวนี้ ก็ไหนๆรื้อแล้วนะ ไหนๆรื้อแล้ว ผมก็บอกลูกค้าว่า เนี่ย ถอดเปลี่ยนเพลาข้างแล้ว เนี่ยขี้ดินเกาะเต็มเลย รื้อมาทำเลย นะรื้อแล้วค่าแรงเท่าเดิม นะครับเหมาเลยเหมาจ่ายนะฮะ ถ้าเกิดเราทำเพลาข้างไปเสร็จแล้วเราไม่ถอดตัวนี้มาทำนะครับ ไม่ถอดเฟืองท้ายมาซีลใหม่อะไรใหม่ไม่มาเก็บงานใหม่ เดี๋ยววันหน้าเราก็ต้องมาทำอีกนะครับ อันนี้คือถอดทีเดียว ค่าแรงม้วนเดียวจบนะครับ ค่าแรงคิดทีเดียวจบเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ผมบอกเลยว่าผมทำเนี่ย นะ ไม่แพงครับ ผมไม่ได้เช่าที่นะ ค่าน้ำค่าไฟก็ไม่ได้เป็นห้องเช่านะครับ ที่ก็ที่เราเองเนี่ย ก็ถึงตรงนี้จะไม่ใช่ที่เรา ตรงนู้นครับที่เรา <laughs> นะฮะแต่อันนี้เป็นที่แบบญาติพี่น้องกันนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าไม่ได้เช่าแล้วกัน นะฮะค่าแรงผมก็นะครับ ใครมาทำก็จะรู้อยู่นะครับ ว่าค่าแรงถูกหรือแพงนะฮะ เพราะว่าสิ่งพวกนี้ มันเป็นสิ่งที่อ่อนไหวนะครับ เกี่ยวกับราคา มันไม่สามารถพูดได้นะครับ พูดไปเดี๋ยว <laughs> มันจะมีผลกระทบ ตีกลับมานะครับ ไม่เอาไม่เอานะครับ ผมอยู่แค่นี้ของผมดีกว่านะครับ เราไม่เบียดเบียนใครนะครับ อยู่ของเรานะครับ ไม่เบียดเบียนใครนะฮะวิชาใครวิชามันนะครับ แต่โทรมาถามกันได้นะโทรมาถามกันได้ครับอู่ไหนทำแล้วมีปัญหา อยากจะ ได้ความรู้เพิ่มนะครับ ถ้าผมตอบให้ได้ก็คือถ้าเรารู้เราเคยผ่านประสบการณ์ตรงนั้นมาว่ามันมีปัญหาเกิดจากอะไร ผมก็จะบอกให้นะครับ ไม่ปิดกั้นนะครับ เพราะว่า วิชามันอยู่กับตัว พอเราไม่อยู่จาก โลกใบนี้แล้ว วิชามันก็ไปกับตัวนะครับ หลายคนนะฮะ วิชาติดตัว มีฝีมือ แต่พอไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้ว ก็ไปกับตัวหมดเลยนะครับ ไม่ได้จำหน่ายจ่ายแจกแชร์ความรู้ให้ ช่างรุ่นหลังๆ ได้ดูกันนะครับ ก็เลยทำเอาไว้เป็น YouTube อย่างเงี้ยแหละครับ เพราะว่า YouTube มันก็อยู่อีกนานอีกหลายสิบปีนะฮะ ทำเอาไว้นะครับ รุ่นเก่าๆนะครับ บางทีมันอาจจะเหือดหายไปบ้างนะครับ ก็เลยต้องเอามาทำให้ดูนะครับพวกเนี่ยครับรุ่นเก่าๆโตโยต้า นิสสันอีซูซุมังกรเนี่ยนู่น คันนี้ยังอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวก็ทำเสร็จนะครับ สิ้นเดือนนี้ ได้โลดแล่นแน่นอน พยายามไล่บี้ให้เสร็จนะครับทำคนเดียวนะทำคนเดียว ก็อนาคตนะครับ ร่างกายมันก็ต้องมีถดถอยบ้างนะครับ พี่น้อง ทำคนเดียววันไหนเราไม่ไหวเราถึงเวลาแล้วเราก็ต้อง มีทีมงานนะฮะ แต่ตอนนี้ขอ โลดแล่นท่องยุทธภพยุทธจักร เป็นจอมยุทธ ฉายเดี่ยวไปก่อนนะครับ เดี๋ยวใครมาก็ค่อยว่ากันนะครับ เด็กใหม่ ลูกหลาน นะเพราะว่าเราต้องยอมรับตัวเองด้วยนะครับว่าณจุดจุดหนึ่งแล้วมันจะต้องมีคนมาช่วย เบาแรงเรานะครับ ช่วงนี้ เริ่มจะเหมือนชายบ้านนาแล้ว เกาเริ่มถามหาแล้วเกาเกา <laughs> หน่อยอนาคตเนี่ยอายุเท่าชายบ้านนานี่ผมต้องแบบเหมือนแกแน่นอนเลย โอ้ยโอ้ย ทุกวันนี้แม่งลุกเหมือนลุกก็จะโอ้ย พอลุกก็เออเออ มันเหมือนคนแก่ก็ไปทุกวันแล้ว แต่ไม่ยอมนะ ผมเพิ่งดูข่าว นะฮะพอดูลุงล่าแต้มแล้วเราต้องไม่ยอมน้อยหน้านะครับ <laughs> เราลุงล่าแต้มแล้วเราจะไม่ยอมน้อยหน้านะครับ ลุงสามารถ หลอก แม่ไม้ได้ฮะสุดยอด <laughs> ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะค่ำคืนนี้ฮะหลับฝันดีนะครับทุกท่านนะฮะถึงวันนี้ไม่ได้ลงคลิปอะไรเลยนะครับผม ก็ มีสาระบ้างไร้สาระบ้างนะครับ ผมคนเรา มีมือมีเท้า ร่างกายครบทุกอย่างนะฮะมีสมองมีความคิด อย่าอยู่เฉยนะครับ อย่าคิดว่าอายุน้อยๆอยู่ อนาคตกูยังอีกเยอะนะฮะ แต่ก็ไม่แน่นะครับ ท่านอาจจะ ไม่ได้อยู่บนโลกนี้มากอาจจะไปก่อนคนอื่นก็ได้นะครับ ถ้ามัวมาเสียเวลานะฮะทุกวันนี้งานการก็หาลำบากนะครับผม วัยรุ่นทั้งหลายก็ หาเงินได้ก็หานะครับ ทำอะไรได้ได้เงินมาก็ทำนะครับ ถ่ายทำช่องโซเชียลได้เงินก็ทำไปเถอะครับ ได้เงินนะทุกวันนี้วัยรุ่นมีเงิน ใช้ด้วยตัวเองก็เยอะนะครับ อันนั้นเราก็สนับสนุนนะครับ อย่าไปมัวรอ ว่าใครก็จะมาช่วยเหลือนะครับ ถ้าเราไม่ช่วยตัวเองก่อนนะฮะ ตราบใดที่เรายังไม่มีคู่เราก็ต้องช่วยตัวเองนะครับ จริงหรือเปล่า วันนี้นะครับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะฮะ สวัสดีครับ